เฮ้ย แอปนี้น่าสนใจมากเลย โหลดมาเลยดีกว่า เฮ้ย แอป AR Lupa Shop น่าสนใจมากเลย กดเข้าไปดูดีกว่า มีอะไรบ้างนะ ที่น่าสนใจ เฮ้ย มีต้นไม้ด้วย เฮ้ย ต้นไม้ออกมาได้จริงอย่างที่โฆษณาว่าจริงด้วย น่าสนใจมาก แบบนี้ต้องสั่งมาเยอะๆ สั่งมาเพิ่มให้มากๆเลย สั่งต้นไม้มาอีกดีกว่า เฮ้ย สวยมากเลย อืม สั่งอย่างอื่นมาเพิ่มดีกว่า ตอนนี้เอาเป็นอะไรดีนะ เอาเป็นสร้อยคอดีกว่า สร้อยคอก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย สั่งเป็นชุดบ้างดีกว่า เฮ้ย สวยจังเลยอ่ะ อืม ฮ่า สั่งเพิ่มดีกว่า อืม เฮ้ย เฮ้ย ทำไมมันกดไม่ได้อ่ะ อ่า อ่า ลืมไปเลย เงินในบัญชีไม่พอ เออ ทำยังไงดีอ่ะ อยากสั่งเพิ่มมาอีก สั่งของมา สั่งปุ๊บได้ปั๊บ สั่งปั๊บได้ปุ๊บ โอ้ย อย่า ไหนดูยอดบิลรวมสิ ฮะ โอ้ my god บิลฉันจะจ่ายไหวไหมเนี่ย เออโอ้ my god.